เดี๋ยวรีบมาสลิป
มึงเล่นกันเองไอ้เชลิฟอะ
พี่บอสควรพี่บอสควรทั้งควรทั้งเกมอ่ะกูรู้แล้วเหี้ยอะไรเนี่ยเชอริฟ
อ๋อ Sheriff โทษเพื่อน
Sheriff
มามอบ
สัตว์
อะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
ขนาด เล่นโกงใส่
ไอ้เหี้ย Sheriff บ้านพ่อมาเสียงดังเลย
เฮ้ย Sheriff เพื่อน Sheriff Sheriff เพื่อน Sheriff Sheriff
ไอ้ดีที่ไอ้เหี้ยนั่นแม่งซื้อลูกซองไว้น่ะ
อ่ะดูดู Sheriff Sheriff อุ้ยเชียแล้วไง
วันเลยเฮ้ยห้ามโกงดิ Sheriff ดิ
ก็ Sheriff ไงเชีย
แล้วต่อไปเป็น Marshal
เย้ไอสัตว์ปืนที่มึงเล่นถนัดทั้ง
เฮ้ยเหี้ย reload อยู่โอ้โห
ต่อไปเป็นควยเลยอ่ะ
ต่างกันอ่ะ
เล่นเป็นหนังอินเดียเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าแม่อยู่ตรงประตู
ก็ตรงประตูไป
โอ้ย
โอ้โหดิ้งหัวระยะไกลไง
ไม่ไม่ไม่ถึงหัวครับน้องเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะยิงไปตั้งร้อย
เหี้ยแม่ดิ้งหัวกู
อีกห้าสิบมันก็ตายแล้วเว้ยเตย
เฮ้ยใครเดินมาหากูอ่ะอย่าพึ่ง
เหี้ยเล่นทีเผลอ
โอ้โห
เล่นกูน้อยอยู่แล้วเพื่อนอย่าเอ้ย
นะเอ้ย
ต้นหันขวาหันขวาหันขวาไปดิ
โทษทีน้อง
ไม่ต้องหันมาก็ได้ไอ้เหี้ย
มันยิงกับใครวะเมื่อกี้
เชียโอ๊ตแม่งพัฒนาว่ะ
นี่ไอเจไงเหี้ยไอเจอยู่ขวามือมึงอะ
เชียโอ๊ตแม่งพัฒนาว่ะโอ้โห
เหี้ยโคตรคมกันเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยแม่โดนบอยไอเลิฟยูยิงไอ้เหี้ยตายตายดีกว่ากูตายไป
ใช่ครับมึงก็ตายด้วย
โดนอะไรโดนไอ้บอสยิงนี่ลาหมาตายเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยกูลาหมาตายดีกว่า
โอ้อะไรอ่ะเม็ดเดียวเลยอ่ะ
กูชักมีดอยู่เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
เหี้ยอะไรวะ
อุ้ยเหี้ยสองตัวไอ้สัตว์
นี่มาไงเนี่ย
เดิน
เฮ้ยเหี้ยสอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ร้องเป็นหนูอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเว้ย
ไอ้เป็นอะไรบอส
เฮ้ยสุดหมดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสามตัวสามทางเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยแล้วเกิดกูสะบัดโดนนะไอ้สัส
เย่เคโคตรเสียวเลยแล้วมันโดนไหมฮะ
โอ้ยเหี้ยทำไมมันเกิดหลังนะคุย
มันโดนไหม
โอ้ยหัว
ดิ้งดิเติ้ลเอาอีกตัวเหรอเอาอีกตัวว่างั้นเถอะ
มาดิสัตว์อุ้ยไง
แกหัวดิ้งไป
อุ้ยเฮียบอสหัวดิ้งกู
ตามหมาตายด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยยอดยิงไอ้สัตว์
ใครอยู่เนี่ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเจยิงไม่โดนกูยิงไม่โดน
เวอร์บาบอส
เวอร์ไอ้เหี้ยแม่งหมุนตัวทีนึงแล้วยิงหัวอุ้ยโทษทีเจคมกว่า
ไปเดินวะเสร็จคู่
เฮ้ยเฮ้ยกระสุน
ไปไหนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หลังมาเฮ้ยไอ้สัตว์ตั้นไอ้สัตว์ตั้น
แม่งขีดกูเฮ้ยเหี้ยแม่
คมกว่าบอส
เฮ้ยไอ้นี่พูด
อุ้ย
ดิ้งหัว
เหี้ยจะไม่เริ่มนั่งเล่นแอบเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยหลังกู
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเลือดเหลือสี่สิบจะเอาอะไรไปสู้
ไอ้เฮียยังจะเห็นกูอีกเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่เจอได้ไงอ่ะ
ตาย
เฮ้ย
ฟองตั้งโป
โอ้โหหลังเข้า
นี่ใครล้านวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเหยียดเค
โอ้โหนิดเดียว
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไม่โดนหัวไอ้เหี้ยนี่ย่อยิงไอ้สัตว์
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยกู
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ตึงโอ้หัวดิ้ง
ไม่ใช่หัวดิ้ง
ไม่พีคดิรออะไรอ่ะ
มันไม่มีคนตั้งใจจับด้วย
แล้วเฮียนี่มาจากไหนเนี่ย
ตั้งใจจับเนี่ยกูถ้ามันมีสักหนึ่งคนที่ตั้งใจจับกูได้
หัวหลุดจากบ่าไปดิไอ้สัตว์
เย้
เย้ดอ
อุ้ยอุ้ย
บอยหัวดิ้งนะ
หัวไอ้เจ๊ยังเสือก
โอ้ยมึงเป็นอะไรเฮ้ย
บอสมึงเอาชีวิตลงไปเล่นเลยปะเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์หลังก็มีหน้าก็มีไอ้เหี้ย
ผมไม่ตาย
นี่เลือดเหลือห้า
เปลี่ยนที่รองเมาส์แป๊บน้อง
เฮ้ยเหี้ยอายอีกแล้วไอ้เหี้ยกระจอกเองอะ
แป๊บนึงพี่เปลี่ยนที่รองเมาส์ก่อน
โอ้ยเหี้ยเจอีกแล้วมึงยิงแม่งไปเอง
ที่รองเมาส์
มาแล้ว
ได้ละ
เลยเลยนั่นนะบอกว่ากู
แต่จะดิ้นกูบอกเลย
นั่นแน่
เฮียแม่งชอบยอดนะเว้ยแล้วพ่อก็อยู่กลางจอ
โอ้ห่วย
นี่อารมณ์ควยเหรอวะ
ไอ้สัตว์เทคนิค
โอ้ยนัดเดียวรู้เรื่อง
โอ้ยไอ้เหี้ยหลังมาไอ้เหี้ยบอสไอ้สัตว์
ปืนพี่มาสวยน้อง
สี่ทิศทางคุยเถอะ
อะไรวะ
อะไรวะ
โอ้โห
โอ้ย
คุยเอ้ยสุดหมดไอ้นายไม่โดนเฉยหัว
One minute remaining.
โอ้โห
เม็ดเดียวเลยเหรอเหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหเขาจะแอบอีกนานปะ
ไอ้นี่ไอ้เต้ยมันชอบเล่น
ไม่ ไม่โดนไอ้สัตว์หายนี่อะไร
แอบ
โอ้โหเหี้ยแม่งเล่นดักกันชิบหาย น้องรู้จักว่า walk shoot อะ walk shoot อะน้อง
โอ้ยเหี้ยเติ้ล
จะสับมีดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวหัวแตกนะหัวแตกนะหัวแตกนะว้า
โอ้โหมึงเจออะไรขนาดนั้นล่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่โดนเลย
ไอสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเติ้ลเป็นลมต่อหน้ากูเลยไอ้สัตว์
ไม่โดนลงมาไม่ตายอ้าวตายไอ้สัตว์
A few moments later.
Deathmatch.
หายแล้ว
Warm up.
รีบบอก
ออฟออฟไอ้เหี้ย
น่าได้หน่อยบอก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเล่นตีเหี้ยอะไร
ออฟเหี้ยอะไรวะน่ะ
ออฟออฟ Sheriff
My smokes can block the enemy's line of sight. Once they're blind,
ออฟออฟแผ่นไหนมึงเนี่ยสัตว์ยิงเป็นลูกโม่เลย
หลังหัก
โอ้โหเฮ้ย
อีบอสเขาบอกออฟไงไอ้สัตว์
ป่วยสัตว์
อีบอลกูบอกเอาไปจัดนะเฮ้ยตอนกูเล็งเนี่ยตอนกูเล็งเนี่ยไม่มาหรอกเลิฟยูคิวกู
พวกมึงยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไง
ห่วยเหอะ
ไอ้ชิเติ้ลเอ้ย
กูเจอละอ๋อไม่ผมมาวะ
มึงลงมาไอ้สัตว์มึงมามีดเดี๋ยวกูมาอดีเฮียเฮ้ยจริงอย่างเฮียนี่นั่น
เห็นได้ไงวะ
ขอคืนตอนที่มึงได้อันนี้หน่อยเถอะ
เออไอ้สัตว์ออฟพ่อมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอกให้เล่นกูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หัวดิ้งเฮ้ยโดนไข่แล้วไม่ตายวะ
โอ้ไข่กูหุ้มเหล็กไอ้ควาย
ห้องไอ้เหี้ย
คุยแล้วนะ เอากูสัตว์
อ้า
เหี้ยบูโดนมีดฟันสัตว์โคตรน่าหนาดเลย
เมื่อกี้กูก่อนไอ้เหี้ยว่าเขาวิ่งไล่ฟันกูเลย
เฮ้ยเหี้ยบอยแม่งเล่น Sheriff ไอ้สัตว์
เล่นข้าแม่มึงเหรอ
นี่ไงออฟ
อ๋อไอ้บอสไม่อยากเจอ sniper กูใช่ปะ
เออออฟ
อยากเจอเหรออยากเจอเหรอ
เออเฮียเล่นไม่โหดเท่าเขาหย่าไอ้สัตว์
โนตะโขบคุยอะไรโนตะโขบโนตะโขบ
ไม่ใช่มันโดน
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาปัดเฉยเลย
นี่ไง
อ๋อ
โดเข้าไปแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเซฟโดได้
ยิงกันไหนเนี่ย
ฟู
เหี้ย
เฮ้ยฟูฟูอ่ะ ลงลงไปฟูกับพื้นเลย
ฟูไหมล่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เป็นไรอ่ะเอาเหรอนี่สลิปไหมน้อง
เฮ้ยเอาไอ้
เฮ้ยพี่โดนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
เล่นสลิปไหมบอส
พี่เบงไม่ได้เล่น
ไปดีกว่า
ยับกระหม่อม
โอ้โห
โอ้ยสัตว์เดียว
ใครเดินวะเฮ้ยไอ้สัตว์กูก็ถามว่าใครเดิน
ตอนนี้กูคานอยู่ตอนนี้กูคานอยู่
ยับกระหม่อมเฮ้ยเหี้ยยืนพร้อมกันมันไม่ตายวะ
เนี่ยมึงยังไม่ทันกลัวมึงก็ตายดิเฮ้ย
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไอเชี่ยบอสมึงเจอกูได้มามึงมา
นี่ไงไอ้สัตว์แม่ง
เอ้ยจะรั่ว
เฮ้ยน้อง
เฮ้ย
ให้กูเล่นโอพีแต่แม่งหยิบแวนดอร์มาเฉย
เล่นปืนอื่นแวร์กันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเวนหัว หัวดิ้ง
ฝึกปืนที่เราต้องเล่นอยู่ประจำดิจะได้มันจะได้
เฮ้ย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 
ถนัด
ไอสัตว์ฟ้องกูเว้ย
เหี้ยไม่
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกวับได้
ใครตรงนู้นอ่ะ
ติดเล่นพกไงไอ้สัตว์
โดนวิลเลเจอร์ตีเป็นที่เหลือ
วีเลเจอร์ตี
ไม่เอาข้าง
โผล่มาอีกนิดนึงมาเผื่อชีวิตจะแจ่มใส
ไม่ต้องทำเสร็จด้วย
ไอ้เช่นนี้มุมกูเลยนะวะ
ไอ้บู
ไอ้เชี่ยขาไม่ขาดขาดฮันแน่
ฮันแน่
ที่ก็ร้อยยี่สิบสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เล็งมาแล้วด้วยไอ้สัตว์คุยโอ้โห
ไม่ใช้เองดีกว่าไม่จะให้มัน
ฮะ
เสียงใครวะ
อยู่ไหนวะ
เงียบกันหมดเลย
แอบดิแอบดิ ทุ่มยิงอ่ะยายสตูรู้
ที่เราจะขายอะไรดี
เออเหี้ยสองทางเลย
จะออกกันเลย
โอ้ยเหี้ยแม่งเวอร์ว่ะ
เอ๊ะ กูวิ่งแล้วบาย
บอสจะไหนวะเอามานะกูเรียกพี่กูเรียกพี่ เว้ย ไอสัตว์เอ้ยกูไม่ได้เกิดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ เหี้ยกวนตีน
อุ้ย น่าหี เล่นพีบีนี่คงสนุกน่าดู
ที่มองไม่แอบในรู คอนเทนเนอร์
มิดเหรอ
เออ
ไอ้แคมป์แคมป์กูอยู่ด้วย
เดี๋ยวตรงนี้ ตายเย่
โอ้ยเหี้ยฟิกไม่โดน
โนตะโคบ โนตะโคบ
ข้างบนหัวกู
โน ไอ้ฟอง
เจอไอ้
แม่เป็นมาใส่เขาเราด้วย
เอ้ยเหี้ย
เอ้ย
การันตีเลยนะ
ไม่น่าอีเต้มันอยู่
เฮ้ยข้างบนเหรอขึ้นไปได้ไงวะ
เจ๊
ไอ้เหี้ย
ไม่เติ้ลหรือวะ
กูจะรั่วไอ้เหี้ย
ห่วยแล้วกูยิงไงบอสไอ้เหี้ยนี่มาบังตะโคบกู
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนนี้ตั้งนานไอ้เหี้ยนี่มาวันกูเลย
เกรียนไงเกรียนไง
โอ้ยเหี้ยสองตัวไอ้สัตว์
รับหนักกัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยเติ้ล
โอ้ยสัตว์ย่อย่อ
เฮ้ยบอลมึงเลิกเล่นดิ Sheriff
เอ้ยระยะใกล้ผมก็ Sheriff แหละครับ
ไอ้เหี้ยเขาเล่นออฟกันหมดไอ้สัตว์
เออเหี้ยไม่เคารพกฎก็ออกไงจะเล่น
ไอ้ไอ้เหี้ย
Sheriff เหรอไอ้สัตว์
เอ้ย
What the fuck is this
ใครวะ
ต้องเคารพกฎ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยผมไม่ทัน
อะไร อะไรน้อง
อะไรไหลเหี้ยเนี่ย
ไม่ยิงกันอยู่ตรงไหนวะ
Ten seconds
ว่าใช่กูว่าใช่กูว่าใช่
อืมกูว่าว่าใช่
เหี้ยหายต่อหน้ากูเลย
ไอ้โอ๊ตมาดีๆดีเร็ว
โอ้
ๆไอ้เหี้ยมึงช้า
โอ้ อยากเล่นเฮ้ยใครเดินไปเหี้ย